ใครอยากรู้ว่าดื่มนมเปรี้ยวเวลาไหนถึงจะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ดูให้จบนะคะ สวัสดีค่ะ หลายคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าการกินอาหารที่มีโปรไบโอติกหรือที่มีพวกจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยค่ะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ ทั้งช่วยลดอาการท้องผูกเนาะ ช่วยเรื่องระบบการย่อยค่ะ แล้วก็ยังช่วยรักษาสมดุลของแบคทีเรียที่ดีในลำไส้อีกด้วย แต่ทีนี้ก็อาจจะยังมีคำถามอีกว่า เอ๊ะ แล้วจะกินยังไงให้ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ ควรจะกินเวลาไหนดีนะคะ คลิปนี้นะคะ นานะก็เลยจะมาแชร์ว่าเราควรจะกินนมเปรี้ยวเวลาไหนที่เราจะได้ประโยชน์จากมันอย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ จริงๆเนี่ยคือไอ้นมเปรี้ยวเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีหลากหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ นานะไม่ confirm นะว่ายี่ห้อไหนดีที่สุดเพราะนานะก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าอยากให้เลือกแบบที่น้ำตาลน้อยๆเนาะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยค่ะมันเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้เราลดไขมันได้ยากค่ะ โดยเฉพาะลดพุงเนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทานเวลาไหนเราจะได้ประโยชน์จากการดื่มนมเปรี้ยวอย่างเต็มที่ค่ะ นั่นก็คือการทานหลังอาหารนั่นเองนะคะ เพราะว่าเจ้าจุลินทรีย์ดีหรือโปรไบโอติกเนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปช่วยให้ระบบการย่อยของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ เวลาทานแล้วมันก็จะช่วยเหมือนกับว่าให้เราท้องไม่อืดอะค่ะ อย่างนานะนานะก็จะชอบทานหลังอาหารเหมือนกัน มันช่วยเรื่องท้องอืดได้ดีมากๆเลย เพราะนานะเป็นคนกินแป้งเยอะ เกี่ยวหรือเปล่า เกี่ยวไหมกินแป้งเยอะแล้วท้องอืด อ่ะ มันก็จะช่วยในการย่อยนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่อยากจะให้ช่วยเรื่องการขับถ่ายค่ะ ควรจะกินตื่นนอนแล้วทานนะคะ เวลาประมาณตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าอะค่ะ ช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ลำไส้ใหญ่ของเราทำงานเนาะ การที่เราดื่มนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์เข้าไปเนี่ย มันก็จะช่วยให้การขับถ่ายของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ ซึ่งเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยค่ะ เวลาเนี้ยเนาะ มันจะเป็นช่วงที่ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยทำงาน เพราะฉะนั้นการดื่มนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์เข้าไปเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ ส่วนใครที่อยากจะทานนมเปรี้ยวเข้าไปนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของระบบการย่อย ควรจะทานในเวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายสามโมงนะคะ เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาการทำงานของกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้ของเราค่ะ นั่นก็คือระบบย่อยอาหารนั่นเอง การที่เราดื่มนมเปรี้ยวเข้าไปในช่วงเวลานี้นะคะ มันจะช่วยให้ลำไส้เล็กของเราเนี่ยค่ะ สามารถย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารมาใช้ได้ดีมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะว่าเอ๊ะเช้าไม่ได้ทานกลางวันไม่ได้ทานทานตอนเย็นได้ไหมทานตอนเย็นก็ได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะเพราะว่าช่วงเวลาเย็นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาการทำงานของกระเพาะปัสสาวะการดื่มนมเปรี้ยวที่มีจุลินทรีย์ดีเข้าไปเนี่ยนะคะมันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยขับของเสียนอกจากนั้นยังช่วยป้องกันกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้อีกด้วยค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะในช่วงเวลากลางวันแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยอยากจะให้ทานเป็นเวลาหลังอาหารอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนั่นเองค่ะ นานะจะสรุปให้ฟังสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะคะว่าเราควรจะดื่มนมเปรี้ยวช่วงเวลาไหนที่จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ ช่วงเวลาแรกนั่นก็คือ ตื่นนอนค่ะตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้าเพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายของเราทำให้การขับถ่ายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีมากขึ้นค่ะ ช่วงเวลาที่สองค่ะนั่นก็คือช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายสามโมงช่วงนี้นะคะการดื่มนมเปรี้ยวจะเป็นการเข้าไปช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหารของเราทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้ดีมากขึ้นส่วนใครที่ไม่ได้ดื่มตอนเช้าตอนกลางวันก็ไม่ต้องเสียใจเพราะช่วงเวลาที่สามก็คือช่วงเวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นค่ะในช่วงเวลานี้นะคะการดื่มนมเปรี้ยวเข้าไปก็จะช่วยขับของเสียออกจากร่างกายเช่นกันค่ะนอกจากนั้นยังช่วยลดโอกาสจะเกิดกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้อีกด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสาระดีๆที่นานะนำมาให้ชมในคลิปนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ดื่มนมเปรี้ยวเป็นประจำแล้วชอบทานนมเปรี้ยวในช่วงเวลาไหนบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกนานะนะคะส่วนนานะนานะจะชอบดื่มนมเปรี้ยวหลังอาหารในตอนกลางวันค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ